สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์ก็มาพา
พอเลย โอ้โห
สาวเมืองสิงห์จะพามาทำกล้วยฉาบนะคะ นี่กล้วยที่เรานั่นไว้นะคะ กล้วยที่เรา นี่ก็เป็นเครื่องหั่นกล้วยนะคะ เราหั่นกล้วยแล้วแช่น้ำเกลือ เราก็จะได้กล้วยประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการทอดกันนะคะ เนี่ยเราก็มาทำการทอดนะคะ ค่อยๆทอดไปพอให้เหลืองนะคะ เขาจะเหลืองกรอบนะคะ แต่ก็ถ้าใครไม่ชอบฉาบน้ำตาลก็ไม่ต้องนะคะ เขาก็จะมีรสชาติเค็มๆมันๆนะคะ แล้วก็จะ ค่อยๆคนๆๆไปนะคะ คนไปให้เขาแบบ โดนน้ำมันทั่วถึงนะคะ ไม่ให้เขาไหม้เป็นจุดๆนะคะ ทอดกล้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนของเรานะคะ เรามีกล้วยเราก็ ทอดไปนะคะ จะหน้านี้ไม่เหมาะกับการตากนะคะ เพราะว่าแดดไม่ค่อยมี เราก็ มาทอดนะคะ หรือทำกล้วยเบรกแตกนะคะ <laughs> กล้วยเบรกแตกเอาไว้ทานนะคะ ไม่ต้องให้สีของเขาเข้มมากนะคะ เวลาทอด ให้ขอบของเขาพอเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่ากล้วยอ่ะ ถ้าทอดไหม้เลยอ่ะ จะไม่อร่อยนะคะ จะขม ทอดพอให้ ขอบของเขาพอมีสีน้ำตาลนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ พอสีสันของเขาได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาตักขึ้นไปพัก นะคะ พักเพื่อไม่ให้ น้ำมันจับตัวนะคะ พอขอบเขาเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์สาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เราก็จะเอาของใหม่ลงไปได้เลยนะคะ พอเราเอาลงไปเสร็จนะเราก็จะค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเขาให้ขยายตัวออกจากกันนะคะ นี่นะคะ กล้วยที่ได้ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสีสันประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ